สนใจแต่อะไร สนใจแต่ความสุขแต่ไม่ค่อยสนใจความทุกข์ยอมรับแต่ความสุขแต่ไม่ยอมรับความทุกข์แต่ความเป็นจริงมันต้องทุกข์ไหม ต้องทุกข์แน่นอนมันไม่มีทางหลีกเลี่ยงความทุกข์ได้มีคนด่ามีคนเกลียดมีคนสรรเสริญมีคนนินทาเป็นโลกปกติเป็นธรรมดาของโลก คนโยนยอสรรเสริญอาจารย์เยอะไหมเยอะคนเกลียด คนเกลียดใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์มีเยอะไหมเยอะมันเยอะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยหน้าที่เราคืออะไรยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าโลกมันเป็นแบบนี้ ความเป็นธรรมดาของโลกมันเป็นของมันแบบนี้เราจะไปยินดียินร้ายกับโลกนี้ไปเพื่ออะไรสุดท้ายในเมื่อมันก็เป็นของมันเช่นนั้นเอง ยอมรับตามความเป็นจริง เราแก้ให้กลับมาแก้ที่ตัวเองไม่ต้องไปเสียเวลาแก้ชาวบ้านแก้ที่ตัวเองจบที่เราเบาที่สุด มันไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้คือการทำที่เราถ้าอาจารย์ต้องไอ้คนแรกเนี่ยเกลียดอาจารย์ ที่นั่งหัวสุดเนี่ย เกลียดอาจารย์เมื่อมันเกลียดอาจารย์ อาจารย์วิ่งแก้คนที่หนึ่งเกลียดอาจารย์คนที่สองเกลียดอาจารย์คนที่สามเกลียดอาจารย์มันเกลียดอาจารย์หมดเลย แล้วอาจารย์วิ่งแก้คนที่หนึ่งโอเคคนที่หนึ่งหายเกลียดคนที่สองคนที่สองหายเกลียดคนที่สามคนที่สามหายเกลียด อาจารย์แก้มาถึงคนนี้คนที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่อาจารย์แก้ไปแก้ไปอีกคนแรกเกลียดอาจารย์อีกรอบแล้วอาจารย์ต้องย้อนกลับไปแก้มันใหม่ไหม ก็ต้องย้อนกลับไปแก้มันใหม่ถ้าอาจารย์คิดจะแก้แต่คนอื่นเพื่อให้คนอื่นทำตามความพอใจของเรา จบไหมไม่จบอาจารย์ตายก่อนก่อนที่อาจารย์จะแก้ทุกคนจบ แต่วิธีการเร็วที่สุดและง่ายที่สุดคืออะไรแก้ที่ตัวเองเขาจะเกลียดเราใช่ไหมปล่อยเขาเกลียดไปหน้าที่เราอยู่กับตัวเองแก้ไขด้วยตัวเองสิ่งที่เขาด่ามาเกลียดเรามาเราเป็นจริงไหมถ้าเราเป็นจริงยอมรับตามความเป็นจริงถ้าปรับได้ปรับปรับไม่ได้ยอมรับสภาพว่าเมื่อเราทำแบบนี้เดี๋ยวมันจะเจอแรงกระทบแรงกระแทกแบบเนี้ยซ้ำๆบ่อยๆถ้าเราทนได้รับไหวก็ทำไปทนไม่ได้รับไม่ไหวก็แก้ไขตัวเองใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใครไหม ไม่จำเป็นคนจะเลวจะชั่วเราเปลี่ยนให้เขาไม่เลวไม่ชั่วได้ไหม ไม่ได้เราสามารถเปลี่ยนขโมยขโจรให้มันไม่เป็นขโมยขโจรได้ไหม ไม่ได้วิธีการแก้ที่ดีที่สุดคืออะไรแก้ที่เราไม่ต้องไปเป็นขโมยขโจรมันจะเป็นขโมยขโจรปล่อยมันไปให้มันรับผลของการกระทำไปตามกฎหมายบ้านเมืองเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเขาเราเปลี่ยนตัวเอง อย่าไปเที่ยวบอกชาวบ้านไม่ชอบทำแบบนี้เลยไม่ชอบให้พูดแบบนี้เลยไม่พูดได้ไหมไม่ต้องทำแบบสีหน้าแบบนี้ได้ไหม เราจะบอกได้ไหมเหมือนอาจารย์ไลฟ์สดอย่างเงี้ยมีคนพยายามจะเปลี่ยนอาจารย์ตลอดเวลาว่าอาจารย์ไม่พูดแบบนี้ไม่ได้เหรอไม่ได้กูจะพูดอาจารย์ไม่ด่าไม่ได้เหรอไม่ได้กูจะด่า ทำไมคำถามคือต้องมาเปลี่ยนที่อาจารย์ทำไมไม่เปลี่ยนที่ตัวเองมึงมีปัญหาที่หูในการฟังอ่ะ ชาวบ้านก็นั่งฟังกูตั้งเยอะตั้งแยะเขาไม่เห็นมาบ่นเลยแต่มึงคนเดียวบ่นว่ากูพูดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดีทำไมจะไม่เปลี่ยนคำพูดตัวเอง สรุปแล้วปัญหามันอยู่ที่หูเราหรือปัญหามันอยู่ที่ผู้พูด อยู่ที่หูเรา อยู่ที่เรามีโอกาสมีสิทธิ์ในการที่จะเลือกฟังอะไรก็ได้มีสิทธิ์ในการที่จะไม่เลือกฟังอะไรก็ได้ถูกต้องไหม